สวัสดีครับ
หลายๆคนงงว่าเป็นใคร ตอนหนุ่มๆ คนบอกว่าหน้าเหมือนก้องสารัตนะฮะคนนี้
นั่น นั่นไง
แก่ๆขึ้นมีคนบอกว่าหน้าเหมือนเบนชลาทิศ
เอออันหลังเนี่ยน่าจะดี
คนนี้ชื่อ X นะครับผม X ครับผม
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะฮะ สวัสดีแฟนคลับที่น่ารักของตู่ภพธรด้วยนะครับ
ครับผม สนุกสนุกแล้วเพลงนี้ลืมไปก่อนครับ คนนี้เป็นอุ๋ยบุรเบลสเดี๋ยวผมเป็นสแตมเอง
จัดเลย
อ้าเอ็กบอกถ้ารู้ก่อนจะแต่งตัวมาหล่อกว่านี้นะฮะ ขึ้นเลย
วันที่เธอได้บอกลาวันที่เธอได้บอกมา
กรีดได้กรีดได้กรีดหน่อย
ว่าถึงเวลาต้องไปแต่ยังไม่ทันเตรียมตัวยังไม่ทันจะเตรียมใจ ชีวิตที่ไม่มีเธอ อยากจะหยุดอยากจะชุดรักเธอเอาไว้ แต่เข้าใจและรักเธอ เลยต้องยอมปล่อยเธอไป มันลำบากลำบนทุกทนแทบไม่ไหวห้ามใจไม่ให้พบเธออดหลับแค่แต่นอนมันยังคงละเมอคิดถึงเธอทุกคืนจะมาทานทุกครั้งที่รู้ว่ามันคือเรื่องจริงตอนฉันเองทนแทบไม่ไหว
มีเพียงสิ่งเดียวที่อยากขอให้เธอจำและเป็นสิ่งเดียวที่อยากขอให้เธอทำคือลืมลืมฉันลืมไปก่อน ได้ไหมลืมไปก่อนทำเหมือนว่าเราไม่เคยได้พบกันเพราะอยากขอเราดูไหม รู้แล้วนะชอบผู้ชายแบบไหน จะได้รู้รักฉันไปอีกครั้ง Yeah, yeah.
อย่าเยอะเลยเดี๋ยวผม
เอาเอาขอโทษขอโทษอ้าว
เดี๋ยวเริ่มสิ่งที่เรามี
ใช่ไหมถามทุกคนแล้วล่ะ
ประทับใจเธอจะจำทุกไม่จะเก็บทุกอนุไว้
ไม่มีวันลืมเธอ
ยิ่งรู้ว่าเธอยังรักและยังเป็นห่วงกันมันทำให้ฉันแพ้ใจ
อ้าวอ้าว
ทนแทบไม่ไหว
มีเพียงสิ่งเดียวที่อยากดังๆและเป็นสิ่งเดียวชั้นสองชั้นสาม
ขอให้เธอทำ
ว่าคือลืมฉันลืมไปได้ไหมทำเหมือนว่าเราไม่เคยได้พบกันเพราะอยากขอเราดูไหมรู้แล้วเธอชอบผู้ชายแบบไหนจะได้ลงรักฉันไปอีกครั้ง
นิ่งเลย นิ่งเลย
เหมือนแผ่นมันจะสก นะฮะหยุดไปเลยแล้วกันนะฮะ
ฮะ
หยุดหยุดหยุดไปเลยครับ
อ้าวตู่ทำไมทำกับเราอย่างนี้ย
ลองร้องอยู่ดีๆมีเหมือนมีดีเจมา spin แผ่นอยู่ข้างๆนะฮะ
เรากำลังไปได้สวยเลยตู่
ถ้าร้องไปอย่างนี้เรื่อยๆ ไม่น่าจะจบเพลง
อ๋อเหรอ
ใช่
ตู่แกล้งเราเปล่า
แต่ผมสงสัยอย่างหนึ่งคนหยุดดูเยอะมากแต่เสียงร้องเบามาก ไม่รู้ว่าลำโพงเราดังแล้วเราร้องดังแล้วเราไม่ได้ยินเสียงคนดูหรือเปล่า
เราต้องเดินลงไปข้างล่าง หรือว่าขึ้นมาชั้นสองดิ
ผมว่าเหนื่อยไปขึ้นไปชั้นสองเนี่ย
เหรอ
ผมว่าเราร้อง a cappella กันสักรอบหนึ่ง ให้คุณเอ็ก beatbox แล้วก็
เวลาทำอะไรนัดกันก่อนดิ เออ
ดีไหมสักรอบหนึ่งเอาดัง ๆ เลยให้ลั่นห้างเลยนะฮะ one two three คือลืม
ลืมฉันลืมไป
อ้าว
ข้างบนครับข้างบน
อ้าว ได้ไหมลืมไปก่อนทำเหมือนว่าเราไม่
เคยได้พบกัน
สุดยอด
เพราะอยาก
ขอลองดูไหม
รู้แล้วเราชอบผู้ชายแบบไหน จะได้ลงรักฉันไปอีกครั้ง ขอบคุณมากครับผมส่งเสียงให้เอ็กซ์ด้วยนะครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณเพื่อนตู่ด้วย
เอ็กซ์เราฝากเอ็กซ์ไว้กับน้องๆข้างข้างหน้านี้แป๊บหนึ่งได้ไหมครับได้ครับไปนั่งไปนั่งไปนั่งกับเขาก่อนแล้วกัน
แฟนคลับกลุ่มหน้านี้ใช่ไหม คือ เอางี้เลยเหรอ
อย่างที่ผมบอกนะครับ
ขอบคุณครับ
ผมขอร้องอีกสักเพลงแล้วกันเพลงสองเพลงแล้วกันเพลงต่อ.